โอ้ดูหญ้าเด็ดเสียงดังปรอบปรอบเปราะเลย
นี่ไงหุ้ยตรงนี้
เราเป็นอะไร
เด็กสวน
เด็กสวน พามาชมอะไรสวนผักใช่ไหม
อ้ายตกตีน
มีมีมะนาวด้วยเนาะมะนาวเยอะดู ไม่เอกเลย อันนี้อะไรเนี่ย
แต่ว่าพ่อแล้วก็บหารนะฮะ
โอ้โหทำให้ของอีได้
เพราะว่าเขาแบบเอามันเสือกหา
โอ้ดูหญ้าเด็ดเสียงดังปรอบปรอบเปราะเลย
นี่ไงหุ้ยตรงนี้
เราเป็นอะไร
เด็กสวน
เด็กสวนโอ้นานหน่อยก็ไม่ได้นะ
ลูกเสือปอสี
ลูกเสือเขาไม่จับมือขวา
มันนะ พักที่ขวง
อันนี้ต้นอะไรอ่ะ
เหรอ
ใช่นี่เนี่ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเฮ้ยแมงมุม
อ่ะติ้วพักนี่เดี๋ยวจะ
โอ้มีหลายอัน
นี่ ผักไว้นี่ผักอะไรไม่รู้ ผักกาดฮ่องเต้
โอ้มีหลายอัน
นี่ ผักไว้นี่ผักอะไรไม่รู้ ผักกาดฮ่องเต้
โอ้ดูหญ้าเด็ดเสียงดังปรอบปรอบเปราะเลย
นี่ไงหุ้ยตรงนี้
เราเป็นอะไร
เด็กสวน
เด็กสวน
อะไรอ่ะ
ไม่รู้นี่นี่ซองมันมีนี่
บอได้
ผักกาดฮ่องเต้
ฮะ
ผักกาดฮ่องเต้นี่ยังไม่ได้พ่น
ย่าอันนั้นผักกาด มันเป็นแกนใหญ่นะย่าดูแกนนี่
อะไรเป็นแก่น
เอ้ย เนี่ยย่าแกนใหญ่
โอ้หัวไชเท้าลูกเบ้อเริ่มเลย
หูนั่นนี้ นั่นนี้
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
นั่นนี้
โอ้ นานหน่อยก็ไม่ได้นะ
ลูกเสือปอสี
ลูกเสือเขาไม่จับมือขวา
เอาด้วยน่ะ เนี่ยมาที่นี่การข้าวนี่
เอาเอานี่ไหมป้าย่า
บอบอว่าดักเด็ดมันพอแล้ว
เด็ดแล้ว
ปวดปวดปวดตกปวด
เอะ
เด็ดปีนมัน
เก่งมาก
อันนี้ไม่เอาใช่ไหม
ไม่เอา
ทิ้งไป ย่า
เอะ
เด็ดปีนมัน
เก่งมาก
อันนี้ไม่เอาใช่ไหม
ไม่เอา
ทิ้งไป ย่า
โอ้ลูกมาเอกเลย
สี่สิบ อีแกนเหลืองไปเก็บมา
เอาไม้ทองวางก่อน
โอ้ นานหน่อยก็ไม่ได้นะ
ลูกเสือปอสี
ลูกเสือเขาไม่จับมือขวา พามาชมอะไรสวนผักใช่ไหม
อ้ายตกตีน
มี
อ้าย
มีมะนาวด้วยเนาะมะนาวเยอะเออแบบนั้นแหละ
เด็ดไม่เป็นเด็ดไม่เป็นเนี่ยหักเลย
เอออันนั้นไม่เอาอันนั้นมันเป็น
หักทั้งเต้
มีหัวผักกาดหัวหัวไชเท้า
หัวไชเท้าก็มาเอกเลยเนาะ
หัวไชเท้าน่ะ
เอาไม้ทองวางก่อน
โอ้มีหลายอัน
นี่ ผักไว้นี่ผักอะไรไม่รู้ ผักกาดฮ่องเต้
ต้นมันเริ่มเลยดู
อุ้ยย่าเด็ดไปให้ใครอ่ะ
ยายแก้วมันซื้อ มันร่วงไอ้ใบมันโล่โล่งหมด
จับมือซ้ายคุณจับมือขวา
เดี๋ยวเก็บ แล้วนี่เอามาเนี่ยอย่าง
ผมอยู่ป สี่แล้ว มันเป็นแกนใหญ่นะย่าดูแกนนี่
อะไรเป็นแก่น
เอ้ย เนี่ยย่าแกนใหญ่
โอ้หัวไชเท้าลูกเบอเริ่มเลย
อุ้ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
วันนี้
โอ้ดูหญ้าเด็ดเสียงดังเปราะเปราะเปราะเลย
นี่ไงอุ้ยตัวนี้
เราเป็นอะไร
เด็กสวน
เด็กสวน <laughs> ต้นมันเริ่มเลยดู
อุ้ยย่าเด็ดไปให้ใครอ่ะ
ยายแก้วมันซื้อ
เออแบบนั้นแหละ
เด็ดไม่เป็นเด็ดไม่เป็นเนี่ยหักเลย
เอออันนั้นไม่เอาอันนั้นมันเป็น ต้นมันเริ่มเลยดู
อุ้ยย่าเด็ดไปให้ใครอ่ะ
ยายแก้วมันซื้อ
ย่าเด็ดอันนี้ไหม อ้าว เด็ดเลยเนาะ
เอาเด็ดได้เลยเด็ดลง ข้างล่างนั่นเออแบบนั้นแหละ
เด็ดไม่เป็นเด็ดไม่เป็นเนี่ยหักเลย
เอออันนั้นไม่เอาอันนั้นมันเป็น
อะไรอ่ะ
ไม่รู้นี่นี่ซองมันมีนี่
บอดได้
ผักกาดฮ่องเต้
ฮะ
ผักกาดฮ่องเต้นี่มันไม่ได้พ่น
ย่าอันนั้นพัก
เยอะแยะเลย
มันนี้มันตกสตีนอ่ะ
เท้า
ฮะ
เท้า เก็บมะนาวกัน
เออ
เป็นแมลงแล้วลูก
แล้วทำไมเอาอันที่มันเป็นมะเร็ง
เออ เด็ดต้นมันด้วย แบบนั้นแหละ
เอาไม้ทองวางก่อน
เป็นแมลงแล้วลูก
แล้วทำไมเอาอันที่มันเป็นมะเร็ง
เออ เด็ดต้นมันด้วย แบบนั้นแหละ
เอาด้วยน่ะ เนี่ยมาที่นี่การฟังนี่
เอาเอานี่ไหมป้าย่า
บอบอว่าดังเด็ดมันพอแล้ว
เด็ดแล้ว
ปวดปวดปวดตกปวด
โอ้มีหลายอัน
นี่ผักไว้นี่ผักอะไรไม่รู้ ผักกาดฮ่องเต้
ทานไปดิ
อยู่ อยู่ใต้ต้น
ลูกเสือ ลูกเสือ
ไปคานเข้าไป โห
เนี่ยมาตรงนี้การมานี่
เอาเอานี่ไหมป้าย่า
บอบอว่ารักเด็ดมันพอแล้ว
เด็ดแล้ว
ปวดปวดปวดตกปวด
โห นานหน่อยก็ไม่ได้นะ
ลูกเสือปอสี
ลูกเสือเขาไม่จับมือขวา
มันเป็นแกนใหญ่นะย่าดูแกนนี่
อะไรเป็นแก่น <laughs>
เอ้ย เนี่ยย่า
โอ
โอ้ยไป
แกนใหญ่
้หัวไชเท้าลูกเบ้อเริ่มเลย
คุณ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
คุณนี้ กี่บาท
เก็บ
สิบบาท
ฮะ
สิบบาท
ไปช่วยย่าเก็บไปป้า
ทำไมเราไม่ขายยี่สิบบาทอะ
ก็ห้าสิบบาท
ลูกเสือ
โอ้ดูย่าเด็ดเสียงดังเปราะเปราะเปราะเลย
นี่ไงหุ้ยลูกนี้
เราเป็นอะไร
เด็กสวน
เด็กสวน โอ้มีหลายอัน
นี่ ผักไว้นี่ผักอะไรไม่รู้ ผักกาดฮ่องเต้
มันนะ นักที่หวง
อันนี้ต้นอะไรอ่ะ
ทานไปดิ
อยู่ อยู่ใต้ต้น
ลูกเสือ ลูกเสือ
ไปคานเข้าไป โห
อุ้ย
ขโมยเก็บมะนาว
จะหัก
นั่นไงมีนั่นอีกลูกหนึ่งนะ
ทานไปดิ
อยู่ อยู่ใต้ต้น
ลูกเสือ ลูกเสือ
ไปคานเข้าไป โห
ทานไปดิ
อยู่ อยู่ใต้ต้น
ลูกเสือ ลูกเสือ
ไปคานเข้าไป โห พามาชมอะไรสวนผักใช่ไหม
อ้ายตกตีน อ้าย
มี
อ้าย
มีมะนาวด้วยเนาะมะนาวเยอะเออแบบนั้นแหละ
เด็ดไม่เป็นเด็ดไม่เป็นเนี่ยหักเลย
เอออันนั้นไม่เอาอันนั้นมันเป็น
มันร่วงไอ้ใบมันโลโลหมด
จับมือซ้ายคุณจับมือขวา
เดี๋ยวเก็บ แล้วนี่เอามาเนี่ยอย่าง
ผมอยู่ป สี่ แล้ว
เอะ
เจ็ดปีมัน
เก่งมาก
อันนี้ไม่เอาใช่ไหม
ไม่เอา
ทิ้งไป ย่า นี่ไง สิบบาทได้เยอะขนาดนี้เลย
มันน่า
โอ้ลูกมาเอกเลย
มาใส่สี่สิบ อีกแกนเหลืองอ่ะไปเก็บมา
อุ้ย
ขโมยเก็บมะนาว
จะหัก
นั่นไงมีนั่นอีกลูกหนึ่งนะ
กี่บาท
เก็บ
สิบบาท
ฮะ
สิบบาท
ไปช่วยย่าเก็บไปป้า
ทำไมไม่ขายยี่สิบบาทอ่ะ
ประมาณสิบบาท
ลูกเสือ
เอ๊ะ
เจ็ดปีมัน
เก่งมาก
อันนี้ไม่เอาใช่ไหม
ไม่เอา
ทิ้งไป ย่า
เอาด้วยนะ เนี่ยมาตรงนี้
เอาเอานี่ไหมป้าย่า
ปอปอมาดักเด็ดมันพอแล้ว
เด็ดแล้ว
ปวดปวดปวดตกปวด
อุ้ย
ขโมยเก็บมะนาว
จะหัก
นั่นไงมีนั่นอีกลูกหนึ่งนะ
กี่บาท
เก็บ
สิบบาท
ฮะ
สิบบาท
ไปช่วยย่าเก็บไปป้า
ทำไมไม่ขายยี่สิบบาทอ่ะ
ประมาณสิบบาท
ลูกเสือ
เอาด้วยนะ เนี่ยมาตรงนี้
เอาเอานี่ไหมป้าย่า
ปอปอมาดักเด็ดมันพอแล้ว
เด็ดแล้ว
ปวดปวดปวดตกปวด
มันเป็นแกนใหญ่นะย่าดูแกน
อะไรเป็นแก่น
เอ้ย เนี่ยย่าแกนใหญ่
โอ้หัวไชเท้าลูกเบ้อเริ่มเลย
คุณ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
คนนี้อะไรอ่ะ
ไม่รู้นี่นี่ซองมันมีนี่
บอดได้
ผักกาดฮ่องเต้
ฮะ
ผักกาดฮ่องเต้นี่ยังไม่ได้พ่น
ย่าอันนั้นทับ กี่บาท
เก็บ
สิบบาท
ฮะ
สิบบาท
ไปช่วยย่าเก็บไปป้า
ทำไมไม่ขายยี่สิบบาทอ่ะ
ประมาณสิบบาท